When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground,
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
but gravity pulls you straight down.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
You have defeated an enemy. Your team has
Clear sky.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็สวัสดีครับ ผม POC Glass นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะครับผม ผมก็เอาคลิป ROV มาลงบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอานะ เอเปกก็ ROV เนี่ยผมลงตั้งแต่แบบผมทำช่องแรกๆเลยนะทุกคน คือตอนนี้ผมทำช่องแรกๆเนี่ยคือผมเล่น ROV เลยนะครับผม ถ้าใครติดตามผมแต่แบบโหช่วงแรกๆเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมทำคลิปนี้ผมก็จะเป็นคลิป ROV เลยนะครับผม ผมก็เลยแบบอยากเล่นบ้างนะผมอยากเอามาทำคลิปบ้างนะ ตอนนี้ผมก็จะเล่น Arduin มา offlane นะครับทุกคน คือมันเป็น fighter นะ มันเป็น fighter tank มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือมันเป็น fighter tank ที่แบบทั้งอึดทั้งแรงนะครับผม แถมมี damage แล้วก็มี CC ด้วยนะ ผมว่าชนเลนกับแพนด้านะผม ก็สู้ได้อยู่นะครับทุกคน ก็ไม่เท่าไหร่นะแพนด้า ถ้าเขาเวล2ก่อนก็อาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะ คือเราสวนได้แน่นอนนะ มาดิ ผมมีดูดเลือดนะ มาดิ มาดิ ยังไง เห็นไหมครับทุกคน คือ Arduin เนี่ย passive มันนะครับผม ก็คือถ้าเลือดน้อยกว่า 50% เนี่ย เราจะมีดูดเลือดนะครับ คือถ้าสมมติคือมันยิ่งดูดเลือดแรงนะ เอ้ย ตรงกลางบวกกัน เอ้ย มาตีผมทำไมเนี่ย ผมโมดูแต่เลนกลางนะ ก็เลยไม่ได้ดู โอ้เสีย2เลยอะ เสียป่าด้วยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่เสียป่าดิ ไม่เสีย ตอนนี้ก็เดือดอยู่นะครับทุกคน
ใจเย็นๆค่อยๆฟาร์มก่อน
คือ passive Arduin เนี่ย คือถ้าเลือดน้อยกว่า 50% นะครับผม มันจะดูดเลือดนะ แล้วก็ดูดเลือดแรงด้วยนะ คือมันจะดูดเลือดรอบๆตัวนะครับทุกคน ยิ่งใช้ skill ใส่ creep อะไรอย่างเงี้ย มันจะดูดเลือดด้วยนะครับ คือมันแรงนะทุกคน บอกเลยว่าดูดเลือดแรงอยู่ครับ skill มันก็อาจจะไม่ค่อยงงนะครับทุกคน skill หนึ่งถ้าโดนฮีโร่มันก็จะ slow แล้วก็ใช้ได้2รอบนะครับ ไม่ถึงนะ ถ้า skill 2นะผมเราจะได้เกาะเอ้ยเพื่อนได้ โอเคสวยตายนะผม skill 2นะผมเราจะได้เกาะแล้วก็ตีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ตีเจาะเกาะนะครับผม ตีเป็น เขาเรียกว่าเป็นความเสียหายจริงนะครับทุกคนประมาณนี้นะ แล้วก็จะลด cooldown ulti ด้วยนะครับผม ตีครั้งละ1 วิมั้งถ้าผมจำไม่ผิดครับ ผมน่าจะเล่นได้ ยูเมียผมเอายูเมียวะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ไหม ผมไม่ถึงว่ะ โอเคสวย
Enemy has been defeated.
แต่ตัวนี้มันก็มีข้อเสียนะครับทุกคนคือมันเดินช้านะแล้วก็ skill มันค่อนข้างช้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องแบบมีจังหวะดีๆนะครับผมเห็นไหม ulti มันกว่าจะง้างนะครับทุกคน แต่คือมันชนเลนได้หลายตัวนะ ผมเคยเอาไปชนเลนกับหยาดเนี่ย ก็ยังสู้ได้นะครับทุกคน แต่ถ้าเจอกับพวกฟอร์เรนอะไรอย่างเงี้ย โอเมนนะครับผมน่าจะสู้ยากอยู่แต่ถ้าเจอพวกตัวบางๆนะผมสู้ได้นะ นี่ผมก็สู้ได้ชิวๆนะทุกคนคือแพนด้าเอาผมไม่เข้า แล้วผมมีวีคด้วยนะ มาดิ โอเคเพื่อนผมมา น่าจะตายนะครับ เดี๋ยวผมได้เลย สวย อันนี้ผมก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็มีเร่งเลือดอีก ผมก็ตีไปเรื่อยๆครับ skill 2แล้วเวลากด skill 2จะตีเป็นนั่นนะผม มันจะตีจอก่อนะ ตีความเสียหายจริงนะครับผม แล้วก็เราสู้เราไล่ตีแทงได้นะแต่อาจจะไม่ค่อยแรงนะแต่เราก็ตีเข้านะครับผม โอเคเพื่อนมาเดี๋ยวผมเล่นต่อ น่าจะได้อยู่นะครับ
พร้อมแล้ว แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตันโดน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตาย ตายเถอะ โอเคสวยตายนะครับผม คือมันซีซีเยอะแล้วทุกคนตัวเนี้ย เฮ้ย ผมว่าผมรอด มาดิเพื่อนผมมาดิเพื่อนมาฟิกเกอร์ มันจะเอาผมวะ skill 2เพิ่มเกาะ ยก เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอย่านะ ขอนี้ก่อนขอนี้ก่อน โอ้โหหนีไม่ทันทุกคนเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้เห็นเลือดผมไหมคือเลือดเด้งมาคือมันเอาไม่ลงนะทุกคนแพนด้ามันเอาผมไม่ลงเมื่อกี้ แล้วผมมีวีคด้วยนะผมเอาไม่ลงนะเลือดมีอยู่2ข้อเอาไม่ลง คือมันอึดด้วยนะครับผมเอาวีคมา ulti เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาเราใช้ skill 2แล้วก็ตีธรรมดาเนี่ยมันจะลด cooldown ulti ด้วยนะ ห้าวจังเดี๋ยวเจอกันโอเค ulti ผม cooldown ได้ละ งัดโอเคเสียฟิ คือมันถ้า ulti แล้วก็เรามี skill หนึ่งที่มันเป็น skill 2นะครับผม skill 1รอบ2นะ คือมันจะยกลอยได้นะผมมันก็มีซีซีหนาอยู่นะครับผมว่า ตัวมันก็มีประโยชน์นะถ้าผมเคยเอาไปเล่นแทงนี่แบบ มันก็เล่นยากอยู่นะถ้าเจอตัวพิวมากๆนะครับ ผมเล่นได้แล้วเนี่ย
Enemy has been defeated.
โอเค แล้วผมเอาแท้งผมฟาดแท้งครับ
Enemy has been defeated.
นี่ อ้าวแล้วมันสวนตายนะอย่างเงี้ย
Enemy
เดี๋ยวผมเก็บ ulti ไว้ก่อนนะเพื่อเขาหนี เอาดิ เอาโดน ดูด เรียบร้อยสวยครับ แทงผมก็ตีเข้านะทุกคน
An ally has
เอาเรื่องอยู่เลย CC เยอะด้วยนะครับ
Has been defeated.
ข้างบนมีบวกกันอีกแล้ว ลาซาตา5 stack ผมตาม นี่เนี่ย ตาม2ยก สวยแล้วผมวับโชว์ไปทีนะครับผม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมว่าตัวมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับทุกคน CC มันจัด damage ก็มีนะผมก็เผาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือมันก็เก่งนะครับผมตัวเนี้ย ตรงกลางอาจจะได้นะครับไม่มีเพื่อนดึงไม่โดนดึงโดนนะทุกคนแต่มันกด skill 2ไงเราอยู่อ่ะมันรับมันกันได้ทุกอย่างนะผมแต่ไม่ได้อมตะนะ ถ้าเพื่อนดึงได้นี่ได้เล่นเลยนะ สวย ยก
You have defeated an
คิวผมหมดขอล็อก cooldown แป๊บ
Has destroyed a
มา skill นี้แล้วเล่นต่อ ยกสวยได้คิวหยาม สวยครับแพนด้าย้ำกระหม่อม อ๋อแล้วผมคำนวณเยอะไปผมคิดว่ามันจะทิ้งหลบไปทางนั้น โอเคสวยได้แพนด้าอยู่นะครับผมแพนด้าย้ำกระหม่อมไม่เข้าเลยนะ
ขอ buff นะ
ผม
ขอบคุณ
คือผมชนะเลนด้วยนะครับผมก็เลยรวยกว่าละ นี่ผมพลาดนะครับทุกคนถ้าสมมติผมกด ulti แล้วก็กด skill 1เลยเนี่ยผมน่าจะยกทันนะมันก็น่าจะตายเลยนะ คือแบบบางจังหวะ combo มันก็อาจจะเปลี่ยนบ้างนะผม บวกอีกแล้วนะผมคือ rank คอนต้นเนี่ยมันค่อนข้างบวกบ่อยนะครับบวกแบบบวกเอ้ยอย่ามารุมผมอย่ามารุมผม นี่เนี่ย อ่ะยังไงเดี๋ยวเรียบร้อยตายคู่แล้วครับผม คือถ้าเป็นคอนต้นเนี่ยประมาณ30ดาวไม่ถึงชูพีนะครับทุกคนมันก็จะบวกบ่อยมากเลยนะคือบวกแบบทั้งเกมอะถ้าเกมนำนี่คือเราไล่ฆ่าเลยอะทุกคนคือมันชิลมากนะผม คือเขาไม่ค่อย save กันนะ rank คอนต้นอะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า supreme ขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นงานมากขึ้นนะ เรียบร้อยผมชนะนะ สวยครับตอนนี้Arduin ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับทุกคนคือมันทั้ง CC ทั้ง damage นะครับผม คือมันครบนะครับทุกคนแต่มันก็ถามว่ามันเก่งขนาดที่เราเอาไปลง rank ตลอดได้ไหมก็ไม่ได้นะครับผมก็เอามาชนเลนอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับผม ก็เจอตัวช้าๆเราก็เอาเข้าไปล้วงนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Arduin ไฟมันเป็น fighter tank นะครับทุกคนเอาไปอยู่ offlane นะคือมันก็เก่งมากเลยนะ ถ้าเราเจอตัวช้าๆนะผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับก็สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะมี เซต item ที่ผมออกถึงตอนนี้นะอาจจะไม่ออกเต็มนะครับผมแล้วก็เป็น damage กับรับ damage นะ ผมก็จะเอาให้ดูนะครับผมว่าผมทำอะไรได้บ้างนะในเกมนี้ damage ก็ประมาณ 20% นะครับแล้วก็รับ damage 21ก็ damage ก็ไม่แย่เลยครับผมก็ไม่น่าเกลียดเลยนะ นี่ก็รับ damage ก็เยอะอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็สวัสดีครับ